สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง XRAY วันนี้นะครับเราจะมาจับผิดแบตเตอรี่ที่มีชื่อว่า Blade Battery กันนะครับ ถ้าเจออะไรไม่ดีตรงไหนให้เอาปากกามาวง <laughs> ไปชมกันเลยครับ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา Toyota ได้เปิดตัวรถแนวคิดพลังไฟฟ้าพร้อมกันถึง สิบหก รุ่น พร้อมประกาศการร่วมมือกับค่าย บี วาย ดี ของประเทศจีน ในการพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ แอล เอฟ พี ซึ่ง บี วาย ดี เรียกว่า Blade Battery เนื่องจากเป็นแบตเตอรี่ที่มีรูปทรงคล้ายดาบ เพื่อใช้แทนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่พวกเราคุ้นเคยกันมาช้านาน ลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ แอล เอฟ พี เป็นรูปแบบที่ได้รับการคิดค้นขึ้นหลังจากลิเธียมไอออน ด้วยคุณสมบัติที่น่าสนใจ คือราคาย่อมเยาวกว่า และมีเสถียรภาพเรื่องอุณหภูมิดีกว่าแบบลิเธียมไอออน รูปแบบการวัดคุณสมบัติของแบตเตอรี่มี สอง เรื่อง คือการอัดประจุหรือชาร์จ และการคายประจุหรือว่า discharge ซึ่งเรียกว่า C rate โดยความจุของแบตเตอรี่ที่สมบูรณ์จะอยู่ที่ หนึ่ง C หมายความว่าถ้าแบตเตอรี่นั้นระบุคุณสมบัติว่า หนึ่ง เอ เอช หรือ หนึ่ง แอมป์ชั่วโมง หมายความว่าจะคายกระแสได้ หนึ่ง แอมแปร์ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง และในแบตเตอรี่ลูกเดียวกันนั้น ถ้าคายกระแสที่ ศูนย์จุดห้า C ก็หมายความว่าจะคายกระแสได้ ห้าร้อย มิลลิแอมป์หรือ ศูนย์จุดห้า แอมป์และไฟจะหมดภายใน สอง ชั่วโมง และเช่นเดียวกันครับ ถ้าคายกระแสมากเป็น สอง C หรือ สอง แอมแปร์ แบตเตอรี่ก็จะหมดภายในครึ่งชั่วโมง แบตเตอรี่ยอดนิยมอย่างลิเธียมไอออนขั้วลบจะประกอบด้วยธาตุสองชนิด ได้แก่ ลิเธียมแมงกานีสออกไซด์และลิเธียมโคบอลไดออกไซด์ ส่วนขั้วบวกเป็นกราไฟต์ที่คุณสมบัติของมันมีค่าจำเพาะพลังงาน ราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยหกสิบห้า วัตต์ชั่วโมง ต่อกิโลกรัม โดยมีศักย์ไฟฟ้าเฉลี่ย สามจุดหก โวลต์ ค่าการอัดประจุอยู่ที่ราว ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่ง ซี อัตราการคายประจุที่ หนึ่ง ซี สำหรับคุณสมบัติของแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขั้วลบ ทำจากไอออนฟอสเฟต ส่วนขั้วบวกทำจากกราไฟต์ มันจึงมีค่าจำเพาะพลังงานเข้มข้นน้อยกว่าลิเธียมไอออน โดยมีเพียง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม และมีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่าเล็กน้อยที่ สามจุดสองศูนย์ ถึง สามจุดสามศูนย์ โวลต์ ส่วนค่าการอัดประจุอยู่ที่ หนึ่ง ซี และการคายประจุทำได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบห้า ซี จากข้อมูลชี้ให้เห็นนะครับว่า เหตุที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนได้รับความนิยมสูง เพราะมันมีความหนาแน่นของพลังงานสูง จึงเหมาะกับการนำไปใช้กับอุปกรณ์ที่กินไฟฟ้ามาก และต้องการแบตเตอรี่ที่มีน้ำหนักเบา แต่ในทางกลับกัน เมื่อมองที่ความสามารถในการคายประจุ จะเห็นว่า แอล เอฟ พี นั้นกินขาด เพราะปล่อยได้มากถึง ยี่สิบห้า ซี แถมยังไม่มีปัญหาในเรื่องอุณหภูมิ อีกประการหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ แอล เอฟ พี เนี่ยสามารถใช้งานได้ในช่วง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น รอบการชาร์จ หรือคิดคร่าวๆคือมีอายุการใช้งานมากกว่า สิบ ปี ในขณะที่ลิเธียมไอออนอยู่ระหว่าง ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน รอบการชาร์จเท่านั้น สาเหตุสำคัญคืออุณหภูมิส่งผลต่อ แอล เอฟ พี น้อยกว่าแบบลิเธียมไอออน เนื่องจากมันมีความหนาแน่นของพลังงานสูง ก็เลยไม่ค่อยเสถียร โดยเฉพาะเมื่อต้องใช้งานในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูง ยิ่งร้อนจัดบ่อยๆ อายุก็ยิ่งสั้น รถไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน จึงต้องมีระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว ส่วนด้านความปลอดภัยในการใช้งาน แอล เอฟ พี ก็เหนือกว่าครับ เพราะความเสถียรของอุณหภูมิและเคมี เนื่องจากมีความร้อนต่ำและไม่ติดไฟหรือระเบิด ซึ่งมักจะเกิดกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาดชาร์จเร็ว เพราะการลัดวงจรนะครับ นอกจากนี้ครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่หมดอายุหรือว่าถูกทิ้งแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพราะลิเธียมโคบอลไอออกไซด์ในขั้วลบของมันเนี่ยเป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์ ดังนั้นการกำจัดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจึงต้องดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งตรงข้ามกับแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ที่ไม่เป็นพิษและกำจัดได้ง่ายครับ สุดท้ายคือเรื่องราคาครับ อย่างที่ทราบดีว่าราคาของรถไฟฟ้าส่วนใหญ่มาจากราคาของแบตเตอรี่ โดยแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี นั้นไม่มีส่วนผสมของนิกเกิลและโคบอลต์ซึ่งเป็นธาตุที่หายากราคาแพง จึงมีราคาอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง และมีแนวโน้มว่าจะลงไปถึง ห้าสิบ เหรียญต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงภายในปี สองพันสามสิบ ขณะที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมีราคาเฉลี่ยปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญสหรัฐต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะครับทั้งราคาความทนทานแล้วก็ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของ แอล เอฟ พี ทำให้ไม่ใช่แค่ Toyota และ บี วาย ดี เท่านั้นที่เลือกใช้ แต่ยังรวมไปถึง Tesla ที่ประกาศว่าพวกเขาเนี่ยจะติดตั้งแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ในรถรุ่นโมเดล สาม และโมเดล Y เวอร์ชันระยะทางมาตรฐานด้วยครับ ฟังยังไงก็เจอแต่ข้อดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเก็บปากกาเลยครับ แล้วกลับมา X-RAY กันใหม่ ทุกวันพุธหนึ่งทุ่มตรง ทาง YouTube แล้วก็ Facebook Auto Info วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ